การที่กล่าวถึงทั้งตระกูลนั้นเนี่ยก็ถือว่า เราเป็นคนไทยด้วยกันแต่ถึงขนาดไม่ให้เกียรติอยู่ในแผ่นดินไทยเลยหรือ เราจะเป็นกันอย่างนี้หรือดิฉันก็ถอยจนไม่รู้จะถอยอย่างไรแล้วนะคะก็ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ความจริงยิ่งลักษณ์ชินวัตรไม่ได้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเพราะรัฐประหารแต่พ้นไปเนื่องจากใช้อำนาจแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีโดยมิชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์แก่ญาติพี่น้องตนเองตามคำวินิจฉัยชี้ขาดของศาลรัฐธรรมนูญ การย้ายเอื้อญาติทำอุกอาจขนาดไหนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รัฐบาลทักษิณคิดเพื่อไทยทำยิ่งลักษณ์เป็นนายกหาทางผลักดันให้คนในตระกูลชินวัตรได้ยึดครองอำนาจเบ็ดเสร็จในตำแหน่งที่เกี่ยวกับความมั่นคงของรัฐขณะนั้นนายถวิลเปลี่ยนศรีดำรงตำแหน่งเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติเป็นข้าราชการตรงฉินไม่เป็นที่ชอบใจของคนแดนไกลส่วนพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นพี่ชายภรรยาของนายทักษิณชินวัตรเครือญาติตระกูลชิน สี่กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ วันอาทิตย์วันหยุดราชการนายกยิ่งลักษณ์โทรศัพท์สั่งการให้สำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีทำเรื่องขอรับโอนนายถวิลเปลี่ยนศรีมาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีฝ่ายข้าราชการประจำจากนั้นสำนักเลขารัฐมนตรีประจำสำนักนายกนางสาวกฤษณาศรีหรักษ์รองนายกพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะก็รับลูกต่อกันภายในวันอาทิตย์วันเดียวนั่นเองเพียงแต่ได้มีการแก้ไขบันทึกข้อความในภายหลังเป็นวันที่ห้ากันยายนวันจันทร์ก่อนนำเสนอให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาจากนั้นวันอังคารที่หกกันยายนนายกยิ่งลักษณ์ได้อนุมัติให้นำเสนอคณะรัฐมนตรีเป็นวาระจรแล้วครม.ก็ลงมติรับทราบเรียบร้อยโรงเรียนปู การแต่งตั้งโยกย้ายดำเนินการอย่างเร่งรีบรวบรัดแล้วเสร็จภายในสี่วันเมื่อเปิดทางสะดวกย้ายนายถวิลออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.แล้วจากนั้นสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะรัฐมนตรีได้มีมติอนุมัติแต่งตั้งพลตำรวจเอกวิเชียรพจน์โพสีผบตร.ให้ดำรงตำแหน่งเลขาธิการสมช.หลังจากนั้นในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรในฐานะประธานกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติเสนอชื่อพลตำรวจเอกเพรียวพันธ์ดามาพงศ์รองผบตร.ที่จะเกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้เป็นเครือญาติของตนเองให้ดำรงตำแหน่งผบตร.ที่ประชุมกตช.มีมติเห็นชอบ เรียบร้อยโรงเรียนชินวัตร พูดง่ายๆว่าย้ายถวิลเปิดทางให้ย้ายผบตร.เพื่อเปิดทางให้ดันก้นญาติตนเองขึ้นมาเป็นผบตร.
ศาลปกครองสูงสุดพิพากษาคดีหมายเลขแดงที่ อ สามสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่าการแต่งตั้งโยกย้ายนายถวิลเป็นการใช้ดุลพินิจโดยมิชอบเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่ายิ่งลักษณ์กระทำไม่ชอบด้วยกฎหมายเอื้อประโยชน์เครือญาติตนเองมิได้เป็นไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและของประชาชนมีผลประโยชน์ทับซ้อนและมีวาระซ่อนเร้นเรียกว่าฟ้องสองศาลศาลชี้ว่ายิ่งลักษณ์ทำผิดทั้งสองศาล ในส่วนของความผิดอาญาปปช.ชี้มูลความผิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่าการกระทำของอดีตนายกยิ่งลักษณ์มีมูลความผิดทางอาญาฐานเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ขณะนี้คดีอาญายังอยู่ในชั้นอัยการสูงสุดรอดูว่าเมื่อคดีไปสู่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองผลสุดท้ายจะจบอย่างไร แต่น่าเศร้าใจเรื่องนี้ถูกนำไปบิดเบือนโจมตีเผด็จการรัฐประหารหรือแม้แต่ใส่ร้ายกปปส.เพียงเพื่อกลบเกลื่อนการใช้อำนาจรัฐเพื่อผลประโยชน์พวกพ้องวงวานว่านเครือตระกูลชินวัตรในยามที่พวกเขามีอำนาจรัฐ